เราใช้เวลาเดินเพียงอึดใจเดียวก็มาถึงจุดหมายใหม่ของเราแล้วละค่ะ เราจะมานมัสการพระโพธิสัตว์เจ้าแม่กวนอิมปางเมตตาที่หล่อด้วยทองเหลือง ปิดด้วยทองคำเปลวองค์ใหญ่ที่สวยงามมากจนต้องยกนิ้วให้เลยละค่ะ
ตอนนี้เราก็มาถึงแล้วนะคะ ที่พระโพธิสัตว์อวโลกิเตศวรหรือว่าเจ้าแม่กวนอิมนะคะ ก็ที่นี่ก็เป็นรูปเคารพบูชาที่สวยมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันดีกว่า
เจ้าแม่กวนอิมที่เห็นอยู่นี้นะคะ สร้างขึ้นเนื่องในวโรกาสมหามงคล ที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ภูมิพลอดุลยเดชมหาราช ทรงครองสิริราชสมบัติครบ ห้าสิบ ปีค่ะ รูปหล่อพระโพธิสัตว์เจ้าแม่กวนอิมปางเมตตา หล่อจากทองเหลือง ปิดด้วยทองคำเปลวขนาดใหญ่ มีความสูง เก้าจุดแปดห้า เมตรค่ะ ประทับขึ้นบนดอกบัวและมังกร ภายในถ้ำนะคะ ประดิษฐานพระโพธิสัตว์เจ้าแม่กวนอิม หล่อด้วยทองเหลือง และพระโพธิสัตว์เจ้าแม่กวนอิมหลายปาง เป็นที่ศรัทธาของประชาชนทั่วไปค่ะ
เคยมาแต่วัดทางวัดช่องลมค่ะเนี่ยเป็นครั้งแรกที่ได้เข้ามาที่ที่เนี่ยค่ะก็ดีค่ะรู้สึกดีค่ะมาขอพรจะได้มีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตค่ะ
ซึ่งเคยมาครั้งแรกนะไม่เคยไม่เคยมามาก่อนเลย แต่ก็ประทับใจนะฮะสนุกดีฮะ
เราไหว้เจ้าแม่กวนอิมเสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะไปกินข้าวร้านลุงผันกัน หิวมากหิวมาก
หลังจากทำบุญไหว้พระจนอิ่มบุญกันทั่วหน้า เราก็มุ่งสู่จังหวัดสมุทรสงคราม เพื่อเติมพลังด้วยอาหารมื้ออร่อย ที่อยากให้คุณมาลองด้วยตัวเองเลยล่ะค่ะ และที่นี่คือดอนหอยหลอดค่ะ ซึ่งอยู่บริเวณปากแม่น้ำแม่กลอง ที่เกิดจากการตกตะกอนของดินปนทรายค่ะ บริเวณแห่งนี้ยังเป็นแหล่งเลือกซื้อสินค้าสดๆจากทะเลค่ะ แม้บรรยากาศก็คึกคักไม่เบาเลยค่ะ เพราะบรรดาพ่อค้าแม่ค้าต่างประสานเสียงเรียกลูกค้ากันสนุกเชียวค่ะ
หอยดองไหมจ้าดูก่อนได้
ชิมได้จ้า กะปิน้ำตาลมีนะจ้าดูได้จ้า
อ้าวหอยนางรมร้านคนทะเลครับทานอร่อยครับสดสะอาดนะแวะมาด้านนี้เลยครับถ้าอยากทานให้อร่อยต้องหอยนางรมร้านคนทะเลคุณสดสะอาดครับ
และที่สำคัญนะคะ นักท่องเที่ยวที่แวะมาที่ดอนหอยหลอดแห่งนี้ หากไม่มานั่งสูดอากาศเย็นๆริมทะเลแล้วแล้วก็คงเสียดายน่าดูเลยนะคะ ในบริเวณใกล้เคียงยังเป็นที่ตั้งของศาลสมเด็จกรมหลวงชุมพร ซึ่งนักท่องเที่ยวและชาวบ้านที่เลื่อมใสศรัทธา ต่างพากันมากราบสักการะกันอย่างไม่ขาดสายเลยค่ะ
ไปไหว้กรมหลวงชุมพร
กรมหลวงชุมพรค่ะ ขอให้เรียนหนังสือเก่งๆ
รายการต้มยำทำทัวร์ร่วมกับบริษัทกินเว tour แอนด์เวิลด์ทราเวลจำกัด พาคุณเที่ยวแพร่กับน่าน ชมดอกชมพูภูคาที่ดอยภูคา ชมทะเลหมอกที่ดอยเสมอดาว ชมงาช้างดำที่วัดภูมินทร์ไหว้พระธาตุช่อแฮ และชมแพะเมืองผี เดินทางวันที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ร่วมสนุกสนานและเดินทางไปกับเรา สนใจติดต่อ ศูนย์ แปด หก ห้า สี่ สี่ สอง เก้า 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 รายการต้มยำทำทัวร์ร่วมกับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยและบริษัท Silver Stone Tour and Travel จำกัด นำท่านเข้าสู่โครงการท่องภาคกลางสุขใจต้านภัยโลกร้อนกับคาราวานบิ๊กไบค์เส้นทางกรุงเทพทองผาภูมิจังหวัดกาญจนบุรี สะพานประวัติศาสตร์ ช่องเขาขาด unseen วัดใต้น้ำ ด่านเจดีย์สามองค์ ไนท์ปาร์ตี้ เริ่มเดินทางตั้งแต่วันที่ สิบแปดถึงยี่สิบ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ พิเศษเพียงท่านละ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้น สนใจร่วมเดินทางไปกับเราโทร ศูนย์ แปด หก ห้า สี่ สี่ สอง เก้า เก้า เก้า
ตอนนี้เราอยู่ที่วัดบางแคน้อย ที่อัมพวาอ๋อ ขอเชิญท่านเข้าไปดูกันเลยนะครับ
ตอนนี้นะฮะเราก็เดินทางถึงในส่วนของวัดค่ายบางกุ้งแล้วนะฮะถ้าไงเรียนเชิญได้เลยครับ
คุณก็มีโอกาสเป็นพิธีกรได้ เพียงคุณเดินทางไปกับเรา สนใจร่วมดำเนินและเดินทางไปกับรายการต้มยำทำทัวร์